ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องชิบะไปทำอะไรกันดีวันนี้น้องชิบะอยู่กับเกม อาร์ วี กับตัวละครที่ชื่อว่าน้องโดเรียนั่นเอง โอ้โอ้ภาพค้างหน่อยนะครับ อันนี้เป็นตัวละครใหม่ทุกคน แต่ว่าถ้าผมลงก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเก่าไปแล้ว เราเป็นดอเรียไม่ธรรมดาครับ เพราะผมเล่นดอเรีย คินั่นเอง แพ้หรือเปล่าไม่ดูกัน อันนี้กดทีมคนเดียวมานะครับ อืม อืม โอเค เราจะเข้าไปดูในเกมกันว่าน้องโดเรียจะโหดแค่ไหน ไปดูกันเลย เชื่อใจหนูได้เลย หนูเก่งอยู่แล้วล่ะ โอเคทุกคนเราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้ว เออ ออกของ support แล้วก็ ไป lane mage เพื่อช่วยในการเคลียร์ creep ก่อนเด้อ อืม ยิงลูกศรลักไปก่อน นี่ ลงว่ายน้ำเป็นนางเงือก ลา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 นี่สาดน้ำ เออ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ตาลาตาตา ใครเล่นรอเรียนนี่ต้องดูพี่วาวานะทุกคน เป็นนางเงือกที่ร้องเพลงเพราะที่สุด เราจะเกาะ mage ไปจนกว่าเราจะเวลสองแล้วทุกคน ส่วน carry ก็ปล่อยมันตายห่าไป โอเคทุกคนนี่ช่วย mage ไป ไม่ต้องไปไหนห้องห้อง support ฝั่งเขาก็อยู่ตรงนี้ หวังว่า carry เราจะไหวนะ โอ๊ย ไม่เป็นไรกูเด้งเลือดได้ โอ๊ยโอ๊ยคิกซี่นี่เนี่ย เออเด้งเลือด จะไปเหรอ จะไปเหรอ ไปด้วยดิ ไปด้วยดิ ไปด้วย ตอนนี้คือเขาไม่มีการต่อสู้อะไรกันสักอย่าง เรามาเราจะร้องเพลงหน่อย ร้องเพลง ร้องเพลง ไม่รู้จะพากไงต่อ มันเป็น นางเงือกน้อย เอ้ยเอ้ย อย่าทำเพื่อนหนู อย่าทำเพื่อนหนู เพื่อนหนูเป็นคนดีไม่เคยฆ่าใครเลยนะ จริงๆหรือ บัฟหน่อย ร้องเพลง ร้องเพลงละ โอ้ยโอ้ยมีตัวอยู่ในพุ่มเหรอ ไม่เนียนนะจ๊ะ ดอเรียเปิดตาตาได้ เออ ไม่กลับหรอก กูไม่ตาย กูไม่กลับ ลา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  เออ ไวโอยิงมัน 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 โอ้ย เกือบฆ่าเลยแล้วอะ เออ first blood สวยมากจ้าเพื่อน ลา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  คือจะตายห่ากันอยู่แล้วไม่กลับกันสักคน ยืนอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหน เฮ้ย กีล่ามา กีล่ามา ว้าย ไม่ไหวอ่ะ อย่า กูตาย กูตาย เออ ตายแล้ว หวังว่าเพื่อนจะรอดหนอ ตอนนี้ทีมเราเอาดาเขาทุกคน น่าจะได้แหละ โอเค เกิดมาออกของ support กลางก่อนแล้วออกรองเท้าต่อจะได้วิ่งได้ ดอเลียวิ่งจ้าไม่ใช้เงือกแล้ว อืม แบตก็สู้ชีวิตอยู่เด้อ เอ้ย มีต้องไปอยู่กันตรงนี้แหละ มาไปร้องเพลงกันต่อ เปิดคอนเสิร์ต ลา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  ลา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  ลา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  เสียงเหมือนชิปมัง ultimate เรามาแล้ว ultimate ก็คือการ ลดการทำให้ skill ของเพื่อนคนนั้นที่ใช้ล่าสุดไปกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง แต่ถ้าหากไม่มีเพื่อนคนไหนอยู่รอบข้างเราสามารถกด buff ให้ตัวเองได้ แล้ว ultimate จะ cooldown แล้วแต่ cooldown ของ skill เพื่อนบวก cooldown ของ skill ตัวเองไปไปด้วย อ่ะ buff คิกซี่ ulti ให้เพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้ คิกอ้าคิกซี่ตาย อย่าหิวนะเพื่อน มันหิวก็ไปกินข้าว ไม่ใช่เดินเข้าป้อมเขา carry เราตุยได้นะ carry เราตุยแน่ ไม่ carry เรา carry เออเออเออไม่ตุยจ้าไม่ตุย ตุยก็ตุยอ่ะ ไม่ ตุยสิ แต่พาคนตุยไปด้วย โอ้ จะมาล้วงเราหรอล้วงไม่ได้หรอกนะจ๊ะ เราเป็นดอเรียสายพริ้ว ควรคิดว่าดอเรียคีกับดอเรียเวทตัวไหนดีกว่ากัน ไอ item ไหนดีกว่ากัน ส่วนตัวผมผมชอบคีมากกว่า เพราะว่าเวทมันต้องใช้ skill แล้ว skill มัน cooldown นาน ดอเรียเป็นตัวละครที่ skill cooldown นานมาก จริงๆนะ อ่ะกดอันนี้ให้เพื่อนก่อน อ่ะบุ้ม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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวยืนตีไหมร้องเพลงกันแล้วกันไม่ไหวก็ร้องเพลงไปเออ buff ulti ให้เพื่อนไป เออบุ้มบุ้มบุ้มเอ้ยซานิดซานิดโดดเข้าไปเออสับสองตายหมู่ครับ ตีไปกันต่อติดไม่ติดคิเลยนี่ออกฉากออกของคินะเนี่ยรอเลยคิ อ่าคิกซี่มาหรอคิกซี่จะสู้หรอจะสู้หรอลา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  อ้าวเกลี่ตุยเออเอออย่างน้อยก็ได้คิวมันบอมก็แตกอ่ะลองฮิวหน่อยฮิวหน่อยลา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 ดอเรียในน้ำดีกว่าดอเรียบนบกนะ อ่าทีวานัท คิดจะมาซ่ากับใครไม่ซ่าอย่ามาซ่ากับลูกรัก จี เอ็ม เด้อลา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  ตีไปเป๋ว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  โดดจำมาจุ๋มเอ้ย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 อย่าอย่าทำคิกซี่หนูหยุดเดี๋ยวนี้อ้ายคิกซี่หนูตายแล้วหนูขอโทษหนูไปแล้ว หนูขอโทษหนูไม่อยู่แล้วหนูไปดีกว่าหนูขอโทษค่ะหนูจะไม่มายุ่งแล้วหนูไม่อยากเป็นปลาย่าง น้องดอเรียเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งซึ่งน้องเขาออก product ใหม่มา ชื่อ product ว่าโคเรียกระดอนะจ๊ะใครจะกินก็กินได้ เป็น product ใหม่ของน้องดอเลีย น้องดอเลียเอาหางตัวเองมาทำน้ำในน้ำดอง เมนูนี้อร่อยมากลองชิมแล้ว ใครอยากกินก็ซื้อได้จากเพจดอเลียซีฟู้ด มาอีคิกซี่โอ้อีคิกซี่เออ อ่ะพี่ซานิดหนูไปเคลียร์คลิปหนูก่อนเด้อ ติ้ว ติ้ว ตริ้ว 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 โดดดีกว่า ลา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  อยากให้ skill หนึ่งแบบสามารถกดโจมตีไปได้ ร้องเพลงลาแล้วก็กดโจมตีไปจะได้ติดขีติดเวท โอเคเราจะว่ายน้ำเราไปเลนกลางกลางว่ายน้ำไปเลนกลาง ตอนนี้ไม่มีของขี้อีกอะออกออกมาเป็นนี้ด้วยกัน ออกมาเป็นฮิวให้เพื่อนเราดอเรียใส่ฮิว แล้วก็มาช่วยเพื่อนเคลียร์กลางจ้า ตีตีไป โอ้ยโอ้ยเด้งใส่หนูเหรอ โอ้ย ไม่สะทกสะท้านหรอก หนูเป็นดอเรียหนังเหนียว แต่ product น้องดอเรียไม่เหนียวแน่นอน ลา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  โอ้ยโอ้ยหนูขอโทษ อย่าตามหนู หนูขอโทษ เออ บับให้ด้วย บับให้ด้วย เออ มาสิ มาอติสองรอบมาสิ ลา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  ไม่ให้ล้วงหรอกจ้าอะโดดฮิวให้เพื่อนหน่อยอะตีไป ตีไป เอ้า เอ้ย กิกซี่ระวัง กิกซี่อย่าห้าว กิกซี่ ไม่มี ulti อย่าห้าว ลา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  โอ้ย หนูขอโทษที่หนูยืนนิ่งโดยใช้ skill หนึ่งอะฮิวหน่อย มานาหมดไม่ต้องกลับอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละ ลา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  ฮิวเหล็กไม่ต้องกลับอยู่ด้วยกันตรงนี้ไม่ต้องไปไหน มานาหมดก็เติมก็ใช้บัตรมานาละกันเนาะ โอเค ป้อมกลางต้องแตกตรงนี้ แตกตรงนี้ เอ้ย เอ้ย อย่านะ หนูเก่งนะ หนูร้องเพลงเพราะด้วย ลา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  มา พี่ไวโอช่วยหนูด้วย หนูไม่ได้เฝ้าพี่ทั้งเกม หนูขอโทษ ฮิวหน่อยพี่ พี่หนูขอฮิวหน่อย พี่ เออ ฮิวนิดหน่อยจะฮิวไปทำไม เนาะ อืมหนูอารูอี้วาบกลับบ้านดีกว่า เออ ตีไป ตอนนี้ไม่มีอะไรมัน ดูทรงตอนนี้ทรงเกมเรานำนะ สกอร์ก็นำเงินก็นำมั้ง ป้อมก็นำแหละ โอ้ยเอ้ยพี่เราไหวเหรอเราสองคนนะพี่มันมากันสี่ห้าคนนะพี่ พี่ถอยก่อน พี่ถอยก่อน พี่ พี่ ไอ้หนูควายหนีเสือปะจระเข้แต่เข้ที่นี่ เล็บแรงมาก น่าจะออกล้าง โอ้ย ออกเมื่อกี้ออกล้างก็คงรอดรอดละมั้ง ป้อมแตกแล้วรู้สึกดูทรงไม่ค่อยดีละเอ้ยเอ้ยป่าเราป่าเราตาย เหลือสอง ผมว่าแปลกๆอะนะ เกมรอบนี้ดูแปลกๆนะเมื่อกี้ยังเกมนำอยู่เลยอะอย่าบอกนะว่ารอบเกมพลิกเหรอ เอ้ยอย่าทำกันแบบนี้หยุดหยุดอย่า หยุดการกระทำของคุณทั้งหมด หากคุณไม่หยุดเราจะโต้กลับทุกวิถีการ ทีมกูไปหมดแล้วทีมกูดูคอโดเหรอ ไปหมดแล้วทีมกู เออแหมทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าจะลองไปปรับปรุงเล่นดอเรียเวทละกัน รอบนี้ออกของไม่ครบเลยอ่ะเดี๋ยวจะไปเล่นดอเรียเวทแล้วจะกลับมาให้ดูว่าดอเรีย คิก็โหดเหมือนกันเด้อ เอ้ยเอ้ยโอ้ยถ้าซานิเมื่อกี้ไล่ค่าถ้าถ้าฆ่าเทลได้เกมเราอาจจะกลับไปได้เหมือนเดิม เพราะว่าเทลนี่ตัวสำคัญตีป้อมเขาเลยเทลนี่ตีป้อมแรงมาก สกอร์ตอนนี้ถ้าถ้าลดการตายหน่อยก็จะเป็นอาญาละ ไปกันต่อจ้า เราจะเดินไปเช็ค dark ว่ามีคนตี dark หรือเปล่าแต่ตรงนี้น่าไม่มีคนตีนะจ๊ะ โอเคเราจะเดินเล่นในน้ำนี่แหละไม่ไปไหน อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะ เปิด dark กันเลยเหรอพี่พี่พี่เปิด dark กันเลยเหรอ พี่ฮัลโหลพี่พี่เออพี่เปิด dark ก็เรื่องของพี่เลยหนูจะหนูดูหนูโซนให้เนอะ ลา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 เดี๋ยวหนูโซนให้เด้อพี่พี่ เอ้ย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 พี่เร็วๆหน่อยป้อมจะตายพี่ป้อมจะแตกแล้วหนูกลับไปกันก่อนนะพี่ พี่ พี่ พี่ไหวไหม พี่ไหวไหม พี่มันมันมาแล้วพี่พี่กลับมาก่อนพี่กลับมาก่อนพี่กลับมาก่อนไอ เออสับหัวไปเออแล้วไงต่อเออเออเอาเทลเทลหยุดเทลหยุด เออ flicker โยกแล้วไงต่ออ่ะฮะทำไมตัวอย่างนั้นอ่ะเออ bug ไปแล้ว เกม bug ไปแล้วไม่จบงี้เลยเหรอ โอ้ยนึกว่าจะพลิกกลับมาได้แล้วว่าสุดท้ายก็มาจบเพเหมือนเดิม เห็นแต่หม้อทอดทำไมหม้อทอดตัวอย่างนั้นอ่ะสงสัยโดน โดนสตันเยอะเกินไปนี่ แพ้หวังว่าจะไม่เสียดาวเนอะกำลังไต่แรงอยู่อย่าเสียดาวนะจ๊ะ ดูกันจะใครจะได้ เอ็ม วี พี แต่ให้ผมเดาน่าจะเป็นซานิสมั้ง ไม่ไม่ซานิสก็คิกซี่ อ่ามาแล้ว โอเค เมื่อกี้โทรศัพท์ค้างนิดหน่อย เอ้ย อย่า ลดดาวนะเว้ย อุตส่าห์ขึ้นแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งลดดาวนะ อย่าทำแบบนี้สิ หยุดการกระทำของคุณ เออ มีบัตรประกันดาวอยู่ ไม่ดาวไม่ลดจ้า ใครได้เอ็มหนอ ไม่ที่แน่ๆไม่ใช่ฉัน คิกซี่จริงด้วย เออ โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องชิบะด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ว้า